คุณป้าแม่บ้านที่จังหวัดนนทบุรีถูกแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกเงินไปสองล้านห้าแสนบาท หมดตัวหมดบัญชีมีอยู่จริงค่ะ มาค่ะ เดี๋ยววันนี้แป้งจะมาชำแหละวิธีการของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ว่าทำอย่างไรคุณป้าจึงโอนเงินไปจนหมดตัวนะคะ เริ่มแรกเดิมทีค่ะ มีสายโทรศัพท์เข้ามาในเครื่องของสามีของคุณป้า สามีของคุณป้าเสียชีวิตไปสักพักหนึ่งแล้วนะคะ ปลายสายเขาอ้างว่าโทรศัพท์มาจากกรมสรรพาวุธทหารบกที่สามีของคุณป้าเคยทำงานอยู่ค่ะ แล้วบอกว่าสามีนั้นมีเงินค้างท่ออยู่ หกหมื่น บาท ต้องการที่จะโอนเงินให้กับญาติของผู้เสียชีวิตก็คือตัวคุณป้าซึ่งเป็นภรรยาค่ะ คุณป้าเขาหลงเชื่อนะคะ เพราะอะไร เพราะเมื่อสองเดือนที่แล้ว มีสายจากกรมสรรพาวุธทหารบกโทรศัพท์มาหาคุณป้าจริงๆ แต่เมื่อสองเดือนที่แล้วเป็นเจ้าหน้าที่จริง เป็นหน่วยงานจริง เขาโทรศัพท์มา เขาบอกว่าเขาเนี่ยโอนเงินเดือนให้กับคุณลุงที่เสียชีวิตเนี่ยเกินไป อยากให้คุณป้านั้นโอนกลับมาคืน แล้วหน่วยงานเนี่ยก็จะโอนเงินสวัสดิการต่างๆ กลับคืนมาให้คุณป้าด้วย ฟังดีๆนะคะ โอนไปและโอนกลับ ครั้งนี้เฉกเช่นเดียวกันค่ะ มิจฉาชีพมันใช้เรื่องราวในอดีต ซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าไปเอาข้อมูลของสามีคุณป้ามาจากไหนนะคะ มาหลอกคุณป้าในครั้งนี้ แต่ครั้งนี้คุณป้าไหวตัวไม่ทันจริงๆค่ะ ปลายสายบอกว่าถ้าหากคุณป้าอยากจะได้เงิน หกหมื่น ก้อนนี้ที่มันค้างท่ออยู่ ให้ทำตามที่บอกทุกอย่าง คุณป้าหยิบโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งมานะคะ ซึ่งเป็นเครื่องที่ทำธุรกรรมทางการเงิน มิจฉาชีพมันให้กดต่างๆนานาตามค่ะ จนคุณป้านั้นรู้สึกว่าเคลิ้ม กดไปเรื่อยๆ โทรศัพท์หน้าจอขาวไม่สามารถกดอะไรได้อีกเลย มันขึ้นว่ากำลังโหลดอยู่ค่ะ ผ่านไปพักหนึ่งนะคะ โทรศัพท์ขึ้นว่าโหลดเสร็จสมบูรณ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ระหว่างนั้นคุณป้ายังคงโทรศัพท์คุยกับที่ปลายสายอ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่อยู่ คุณป้าบอกว่า เขาเนี่ยบอกว่าให้คุณป้าเนี่ยโอนเงินไปสองล้านบาท ไปที่บัญชีส่วนบุคคลบัญชีหนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวเขาจะโอนเงินกลับมาให้สองล้านหกหมื่นบาท หกหมื่น ที่เพิ่มเติมมาก็คือเงินที่ค้างท่อในตอนแรก คุณป้าหลงเชื่อโอนเข้าไปจริงๆค่ะ พอวางสาย เอ๊ะ มาตั้งสติได้ มิจฉาชีพหรือเปล่านะ เลยเปิดไปดูในโทรศัพท์ของตัวเอง อ้าว เงินของตัวเองหายไปไม่ใช่แค่สองล้านค่ะ มันหายไปสองล้านห้าแสนบาท อีกห้าแสนเนี่ยแหละค่ะ คุณป้าไม่ได้โอนเอง แต่น่าจะเป็นการกดลิงก์ตั้งแต่ตอนแรกทีแรก ไม่มีข้อความอะไรแจ้งเตือนในโทรศัพท์มือถือเลย เรื่องนี้ล่าสุดแจ้งความเอาไว้แล้วนะคะ แต่สิ่งที่น่าสังเกตของเรื่องนี้คือ มิจฉาชีพไปมีข้อมูลส่วนบุคคลของสามีคุณป้าได้อย่างไร และมิจฉาชีพมีข้อมูลส่วนบุคคลของคุณป้าอีกได้อย่างไรค่ะ เรื่องนี้ใครต้องรับผิดชอบ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่ถูกแอบอ้าง หรือธนาคาร หรือเป็นตัวคุณป้าเอง คุณผู้ชมล่ะคะคิดเห็นอย่างไรสามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนกับเราเข้ามาได้นะคะ หากใครจะเจอปัญหาลักษณะแบบนี้ ศูนย์ เอ โอ ซี หนึ่งสี่สี่หนึ่ง ช่วยคุณได้ค่ะ